สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำผัดเผ็ดหมูมะเขือเปราะค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์ได้เตรียมอุปกรณ์และก็เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการรับชมคลิปของพี่กาญจน์ค่ะ พี่กาญจน์มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ ก็มีนะคะ หมูเนื้อแดงนะคะ หั่นบางๆนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ลูกหนึ่งแล้วก็หั่นหกชิ้นนะคะ ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมจีนหนึ่งหัวใหญ่ แล้วก็พริกนะคะ วันนี้ใช้สีแดงค่ะ ประมาณสักสามสิบเม็ดนะคะ แล้วก็พริกอ่อนเขียวแดงเนี่ยหั่น หั่นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สองสาม เอ่อ เม็ด พริก เอ่อ หวานนะคะ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นกะเพราค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อนๆ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็เรียบร้อยพร้อมที่จะผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็เอาพริกไปตำก่อน แล้วก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ก็ใส่น้ำมันประมาณสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวรอน้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้กับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้สุกนะคะ จะได้ไม่เหม็นเขียว เมื่อสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่หมูลงไปผัดได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะผัดหมูนะคะ อ่า ให้เข้ากับ เอ่อ พริกกับกระเทียมของเราที่เราผัดไว้เมื่อครู่นะคะ อ่า ให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเปราะของเราลงไปได้เลยค่ะ มะเขือเปราะอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โห มื้อนี้เห็นแล้วแสบท้องอีกแล้ว อ่า เราก็จะใส่น้ำเนี่ยนะในครกของเราเนี่ยนะคะ ลงไปด้วย อ่า อ่า จัดการผัดเลยค่ะ อ่า แล้วก็คลุกเคล้านะคะ อ่า ผัดให้เขาเข้ากัน มะเขือเปราะนี่เวลาเราผัดเนี่ย เออ ถ้าเราไว้ข้างบนแล้วเราไม่ ไม่ ไม่กลับไปกลับมา ผิวเขาก็จะดำ อ่า พี่กาญจน์ก็เลยต้องเอาตะหลิวเนี่ย อ่า คอยกลับไปกลับมาให้เขาโดนน้ำแกงนะคะ มันจะได้สุกไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะผิวเขาจะไม่ดำ เวลาเราหั่นมะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆก็ให้แช่กับน้ำส้มสัก เอ่อ สองสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กับน้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ มะเขือเปราะจะความดำก็จะลดลงนะคะ อ่า เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่พริก เอ่อ หวานลงไปนะคะ ตามด้วยผง เอ่อ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ พริกหวานนี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วเราก็ใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จัดการผัดเลยค่ะ ที่พี่การใส่ เอ่อ พริกหวานลงไปก็คือว่าเหลืออยู่ในตู้เย็น เสียดาย ถ้าของเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เปลืองแล้วก็แพงด้วย แล้วก็ชิมรสดูนะคะ เอารสที่เราชอบ เมื่อเรารสเราชอบถูกใจนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพรานะคะ กับพริกอ่อนที่เราหั่นไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะ รอเขาเดือดสักครู่ เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกอ่อนเขียวแดงนะคะ เวลาหั่นหั่นแบบนี้นะคะ พี่การหั่นจะหั่นเฉียงๆนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มะเขือก็จะพลอยสุกไปด้วย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็แค่ผัดกะเพราอ่ะให้เขาสลบค่ะ ผัดอีกสัก สองสาม ทีก็ทานได้แล้วค่ะ อ่า สุก มะเขือของเราก็สุกพอดี เห็นไหมคะ น้ำเขาก็งวดแล้ว ว้าว น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟสิคะ จะรออะไร ตักข้าวสวยรอเลยเพื่อนๆ มะเขือนี่กรุบกรอบ อ่อนๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ ว้าว น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมูมะเขือเปราะของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ